แล้วเราจึงนำศพมาไว้ที่วัดกระทุ่มเสือปลาเพื่อมาทำพิธีกรรมทางศาสนากันต่อละครับคุณผู้ชม
และนี่คือแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านของเราค่ะพี่เก่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เก่งก็เป็นคนที่ทำพิธีกรรมทางศาสนาให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของพวกเราปกตินี่มีสัตว์อะไรมาให้ทำพิธีกรรมบ้างคะ
ครับผม ใช่จ้ะ จริงๆมีทุกรูปแบบนะครับก็สุนัขแมวเนี่ยปกติถ้าแปลกมากๆเนี่ยก็จะเป็น ตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ยอันนี้แปลกมาก
ตัวเงินตัวทองก็มีคนเอามาทำพิธีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมอย่างปลามังกรอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็มีมาบ่อยปลาคาร์ฟเต่าอะไรเงี้ยมีมาบ่อย
ทางพี่ตาล่ะคะในฐานะเจ้าของน้องมันนี่รู้สึกยังไงบ้างที่มันมีพิธีกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรา
พี่ก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะตลอดเวลานะพี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามีการเผาสุนัขอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากพี่ก็จะฝังแล้วเป็นตัวที่รักก็แช่ตู้เย็นอย่างที่รู้แต่ว่าถ้ามีอย่างนี้ก็ถือว่าดี
ปกติเวลาเราทำพิธีกรรมทางศาสนาแบบนี้ให้กับสัตว์ต่างๆเหล่านี้มันเหมือนกับพิธีกรรมของคนไหมคะหรือว่า
ค่อนข้างจะคล้ายมากนะครับแต่ว่า บทสวดของพระท่านเนี่ยมันจะเป็นบทอีกแบบหนึ่งจะเป็นสวดเพื่อทำบุญส่งกุศลให้เขาเพราะเราเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างบุญสร้างกุศลเองได้
พูดถึงเรื่องพิธีกรรมบ้างดีกว่าค่ะเมื่อกี้เห็นบอกจริงพิธีกรรมหลักๆคล้ายกันแหละแต่โบลิ่งเชื่อว่าคนที่ ยังไม่เคยหาข้อมูลได้เนี่ยจะนึกภาพไม่ออกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพิธีกรรมที่มันจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
โอเคก็อย่างเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะจัดเตรียมศพเขาก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพิธีกรรมเนี่ยเราจะนิมนต์พระท่านลงนะครับพอพระท่านลงมาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่พิธีขอขมากรรมเขาก่อนเชื่อว่ามีสัตว์อยู่4ประเภทที่สามารถจะกลับขึ้นไปเกิดเป็นคนในชาติหน้าก็จะมีช้างม้าสุนัขแล้วก็แมวเพราะฉะนั้นอะไรที่เราเคย
ค่ะ
ทำล่วงเกินเขาเนี่ยเราก็ขอขมากรรมกันไปจะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมติดกันไปถึงชาติหน้า
หลังจากที่มีการนิมนต์พระสงฆ์มาแล้วก็จะมีการสวดพระอภิธรรมให้กับสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตซึ่งเจ้าของก็จะร่วมอยู่ในการสวดนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการทอดผ้าบังสุกุลกรวดน้ำให้กับสัตว์เลี้ยงซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าช่างเป็นพิธีกรรมที่เหมือนกับงานศพที่จัดให้กับมนุษย์ยังไงอย่างนั้นต่างกันแค่เพียงบทสวดเท่านั้นแหละครับและหลังจบพิธีกรรมแล้วก็จะนำร่างไร้วิญญาณของสัตว์เลี้ยงไปสู่ขั้นตอนฌาปนกิจนั่นเองแหละครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นำศพของน้องมันนี่มาที่เตาเผาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันคะ
เราเริ่มกระบวนการฌาปนกิจเดี๋ยวจะให้พี่ตาเขาวางดอกไม้จันทร์กันก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะวางให้น้องมันนี่
ได้เชิญค่ะ
อย่างนี้นะพ่อตาพี่โตมาส่งไปสวรรค์แล้วนะ มาเกิดเป็นลูกสาวลูกชายพ่อตาพี่โหน่งนะ
บริถามหน่อยค่ะเรื่องของเตาเผาเนี่ยจริงๆเหมือนกับเตาเผาของคนไหมคะ
กระบวนการเนี่ยค่อนข้างคล้ายแต่ตัวนี้มันจะเทคโนโลยีจะเยอะกว่าหน่อยระบบหัวเผาจะเยอะกว่าเรามีระบบม้วนควันมาเผาซ้ำเพื่อให้ควันเนี่ยมันออกเป็นคลีนหน่อยให้ไม่มีควันนะครับจำนวนหัวเผาระบบการม้วนควันก็เผาระบบกรอง
จำนวนหัวเผาต่างกันยังไงคะ
ถ้าเตาคนเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก1 ถึง 2 หัวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น4หัวเผา
ค่ะ อ้าวใช้เยอะกว่าเตาคนเหรอคะ
เยอะกว่าครับเพราะว่า
ทำไมอะคะ
เราต้องการให้ควันเนี่ยมันคลีนให้มันเป็นควันสะอาดไม่มีมลพิษ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มได้เลยค่ะ
และเมื่อเจ้าของได้ทำการวางดอกไม้จันทน์ในโลงศพสัตว์เลี้ยง และกล่าวคำร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนการฌาปนกิจก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ ซึ่งเตาเผาสัตว์เลี้ยงนี้ก็มีลักษณะคล้ายเตาเผาคน แต่จะมีระบบการเผาภายในที่แตกต่างออกไป เพื่อให้เกิดควันที่สะอาดนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ เราก็พาน้องมันนี่นะคะ ไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วนะคะ
กำลังขึ้นสวรรค์แล้วรู้สึกใจหายนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรดีใจที่เขาได้ไปสวรรค์แล้วก็ขอบคุณทางรายการและขอบคุณคุณเก่งด้วยนะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ นอกจากต้องขอบคุณทางพี่ตากับพี่บัวแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่เก่งนะคะเขาจาก PetFuneralThailand นะคะ รวมไปถึงวัดกระทุ่มเสือปลาด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับผม
แล้ววันนี้นะคะโบลิ่งขอการันตีค่ะว่าเรื่องพิธีกรรมสัตว์เลี้ยงไร้วิญญาณ อึ้งทึ่งเสียวค่ะ
สัมผัสความอึ้งทึ่งเสียวแบบออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง ทาง YouTube ช่อง 8 อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ
กาแฟ SOM C Max มีส่วนผสมของสารสกัดจากโสมและถั่งเช่า พิเศษ 30 สายแรก